สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทำนายดวงชะตานะคะ จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยนะคะ จะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิบไม้เท้า Page of Swords Page of Pentacles เจ็ดถ้วย Knight of Pentacles The Lover สี่คทา The World Forgiving and Learning True Love Romantic Feeling หมายเลขเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานการเงินก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ คนวันจันทร์อาจจะมีความรู้สึกนะคะ ถึงภาระอันหนักอึ้ง บางคนนะคะอาจจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มทั้งที่งานของเราก็เยอะอยู่แล้ว บางคนก็ทำงานเกินตัวนะคะ เงินเดือนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกับภาระที่เราได้รับเพิ่มขึ้นมา มันมีไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลขเก้าสิบ บางคนอาจจะมีความรู้สึกนะคะ กดดันในเรื่องของงาน บางคนอาจจะมีความรู้สึกตึงเครียดนะคะ กดดันที่ได้จากคนรอบข้าง แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของความคิดให้มาก การนินทาว่าร้ายนะคะ เป็นเรื่องปกติ เมื่อมีคนที่เขาชอบเราแล้ว ก็ย่อมมีคนที่ไม่ชอบเราเช่นกัน ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน เรื่องของการงานอาจจะมีความตึงเครียดอยู่เยอะ แต่หลังจากกลางกลางเดือนไปแล้วนะคะ ความตึงเครียดแล้วก็ปัญหาต่างๆ มันจะเริ่มคลี่คลายลง เรื่องของการงานจริงๆแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีความสำเร็จที่ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะหนัก มันอาจจะเหนื่อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะไปสมัครงานเอาไว้หรือว่ากำลังรอข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการงานน่ะ ในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ มีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการงาน การงานจะโดดเด่นไปทางงานที่ต้องใช้เสน่ห์ งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการบริการนะคะ งานที่ต้องใช้คำพูด การโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศได้นะคะ ค้าขายได้ ราชการ รัฐวิสาหกิจ การเงิน การธนาคาร มีความสำเร็จที่ดีนะคะ ส่วนบางคนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกนะคะ เบื่อหน่ายงานประจำที่ทำอยู่นะคะ อยากจะเริ่มกิจการหรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองก็สามารถตัดสินใจทำได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าถามแม่มดน้อยว่าเราจะทำอะไรดีล่ะ ตามพื้นดวงสังเกตว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันมีไพ่ตัวบุคคลขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์จะค่อนข้างที่มีเสน่ห์ ถ้าจะค้าขายนะคะก็จะต้องเป็นการค้าขายที่เอาตัวเองนะคะออกไปสู่สาธารณชนเยอะๆ ดังนั้นนะคะแม่มดน้อยจะทายว่าการค้าขายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องการขายออนไลน์นะคะ สินค้าออนไลน์ทุกอย่างที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ มีความสำเร็จที่ดี เจ้าของกิจการนะคะ ถ้าคิดว่าจะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมนะคะ สามารถทำได้ ถ้าใครนะคะขอสินเชื่อเอาไว้หรือว่าทำเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องสถาบันการเงินเอาไว้สังเกตว่ามีไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมานะคะ มีไพ่ The World แล้วก็ไพ่สี่คทานะคะ จะมีความสำเร็จที่ดี แต่ก็อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่ง ช่วงต้นๆเดือนอาจจะมีความล่าช้าของสิ่งที่รอคอยอยู่บ้าง แต่หลังจากกลางเดือนไปแล้วจะมีความสำเร็จที่ดีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการเงินนะสังเกตว่ามันมีไพ่เหรียญที่ค่อนข้างจะเล็กขึ้นมาก็คือไพ่ Page of Pentacle มันตามมาพร้อมกับไพ่หมายเลข เก้าสิบ ลักษณะของไพ่หมายเลข เก้าสิบ เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความตึงเครียด บางคนอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของรายจ่ายที่มันค่อนข้างจะเยอะ รายรับกับรายจ่ายที่ไม่สมดุลกัน บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าภาระของเราก็เยอะอยู่แล้ว ยังต้อง ไปช่วยเหลือนะคะ คนรอบข้างอีก คนที่เกิดในวันจันทร์จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนที่ไม่ดีจริงๆนะ เป็นเดือนที่ดี แต่มันอาจจะมี ภาวะของความเครียดเยอะ ไพ่ใบนี้แม่มดน้อยจะเรียกว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ สังเกตว่าเจ้าหัวกะโหลกเนี่ย ขี่คอผู้ชายคนนี้นะคะ เอามือบีบหัวเขา ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นอุปสรรคเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของความคิด ความเครียดคืออารมณ์ของเรานี่แหละ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการคิดมากจนเกินไปนะคะ ถ้ามีเวลาแม่มดน้อยอยากให้คนที่เกิดในวันจันทร์นะอาจจะไปถวายสังฆทานที่วัด หรือว่าอาจจะใส่บาตรก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะสวดมนต์ก็ได้ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เรื่องต่างๆที่มันดูแล้วเป็นอุปสรรคนะคะ หลังจากผ่านพ้นกลางเดือนไปแม่มดน้อยมองว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคความตึงเครียดความเหน็ดเหนื่อย อาจจะมีความรู้สึกว่าพลังงานมันอาจจะอ่อน แต่จะมีคนนะคะให้ความช่วยเหลือที่ดีโดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร และคนที่เกิดในราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีเมถุนนี่แหละ จะนำความสำเร็จนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือ แล้วก็โอกาสดีๆมาให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการเดินทางแม่มดน้อยมองว่าไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ แต่เกี่ยวกับทางด้านเรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ คือโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดจากความเครียดระบบศีรษะไมเกรนนะคะ รวมถึงโรคซึมเศร้า ถ้าใครนะคะกำลังศึกษาอยู่นะคะ มันมีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมา พร้อมกับไพ่สี่คทาอาจจะมีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ความเหน็ดเหนื่อยของเรานี่แหละจะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคต คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของความรักนะคะ เราลองมาเริ่มต้นกันที่คนที่มีครอบครัวก่อนนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดเยอะๆ สังเกตว่ามีไพ่เด็กถือดาบเข้ามานะคะ อารมณ์มันอาจจะค่อนข้างจะหงุดหงิดง่าย บางคนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะต้องแบกรับภาระนะคะ ทั้งเรื่องของการงานนะคะ ไหนจะค่าใช้จ่ายนะคะ ไหนจะเรื่องเงินอีก มันอาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าตึงเครียด โดยรวมโดยทั่วไปแล้วนะคะ มันมีไพ่ The World กับสี่คทาเข้ามานะคะ ยังมีความอบอุ่นที่ดีในครอบครัวมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ ให้คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยพยายามแบ่งแยกนะคะ ระหว่าง เรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของครอบครัวนะคะ อย่าให้นะคะความกดดันแล้วก็ความเครียดทางด้านเรื่องของการงานนะคะไปลงที่ครอบครัวคนรักนะคะ แล้วก็บุตรไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดปัญหานะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกยุ่งยากใจไม่สบายใจตามมาได้ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ สังเกตว่ามีไพ่ The World มีไพ่สี่คทาแล้วก็ The Lover เข้ามา บางคนนะคะอาจจะเป็น long distance relationship นะคะ อาจจะคบอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ แต่ถ้าเป็น long distance relationship ก็ถือว่าความรักนะคะ ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี บางคนนะคะอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับคนที่เกิดในราศีธาตุดิน ก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกร แล้วก็ราศีธาตุลม ก็คือราศีเมถุน ตุลกุม คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ จะเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ถ้ามีความรักก็ต้องการความรักนะคะ ที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ ความอ่อนหวานนะคะ ความลึกซึ้ง ความโรแมนติก ความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ อันนี้คือ character ของคนที่เกิดในวันจันทร์ แต่ถ้าคนรักของเรานะคะ เป็นคนที่เกิดในราศีธาตุดิน อันนี้เราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับเขานิดหนึ่ง ก็คือลักษณะของ คนที่เกิดในราศีธาตุดินเนี่ยจะเป็นคนที่บางครั้งนะคะ คิดอะไรก็เป็นเหตุเป็นผลมากจนเกินไป อาจจะไม่โรแมนติก บางคนก็ไม่โรแมนติกเอาซะเลยละค่ะ อาจจะเข้าไม่ถึงนะคะ กับความรู้สึกลึกๆของคนที่เกิด วันจันทร์นะคะ แต่ข้อดีของคนที่เกิดในราศีธาตุดินน่ะ ก็คือถ้าเขานะคะ มั่นใจที่ตัดสินใจเลือกใครนะคะ เป็นคนรักเป็นคู่ชีวิตของเขาแล้ว เขาจะมีความรักที่มั่นคงนะคะ แต่ถ้าคนรักของเราน่ะ เป็นคนที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุม โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ย เราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจอีกแบบนะคะ กับคนที่เกิดในราศีธาตุลม คนที่เกิดในราศีธาตุลมก็มีลักษณะเหมือนกับลมนี่แหละค่ะ เรานะคะสามารถ รับรู้ได้นะคะ เวลา ลมเนี่ยค่ะพัดมากระทบผิวเรานะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะจับลมได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคนรักของเรานะเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุลมแล้วแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เชื่อความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ จะเป็นคนที่ คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้น เราเองไม่สามารถควบคุมหรือว่า control คนที่เกิดในราศีธาตุลมได้นะคะ เราเองก็อาจจะต้องนะคะยอมรับในตัวเขาในสิ่งที่เขาเป็น คนคนนี้ถ้าเขาคิดจะเปลี่ยนแปลงคือเขาจะเปลี่ยนแปลงเอง บางคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์ที่มันผ่านมา มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกเหนื่อยหนักพลังงานมันค่อนข้างจะอ่อนนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันกับคนรักนะคะในอดีต แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันมีไพ่ forgiving and learning เข้ามา มันจะเป็นจังหวะที่ดีค่ะของการเคลียร์ใจปรับความเข้าใจกัน หันหน้ากลับมาพูดคุยกัน forgiving and learning เขาบอกว่าจงให้อภัยนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา มันจะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปต่อกันได้ Romantic Feeling ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ True Love บางคนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ คนรักที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยจะเข้าใจความรู้สึกของเรานะคะที่ผ่านมาน่ะ แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะเข้าใจนะคะ ความรู้สึกของเรามากขึ้นนะคะ บางคนน่ะอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับคนที่เป็น True Love ก็คือคนที่เป็นรักแท้นะคะสำหรับคนที่เป็นรักแท้คือคนที่อาจจะมี ทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นนะคะ ที่เป็นไปในทางเดียวกัน รักแท้ก็คือคู่แท้นะคะ ต่อให้มีปัญหากันนะคะ จะหนักจะหนาแค่ไหน ก็จะมีโอกาสย้อนกลับมาเคลียร์ปมในใจกันได้ และความสัมพันธ์มันก็สามารถไปต่อได้สำหรับบางคนนะคะ ที่อาจจะมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาเราเองแบกรับอะไรหลายๆอย่างบางคนอาจจะมีความรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองมาก บางคนนะคะมีความรักแต่ความรักมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าสุขใจ มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกเครียด กดดัน แล้วก็ทุกข์ บางคนอาจจะตัดสินใจนะคะ จบความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ Forgiving and Learning เขาบอกว่าจงให้อภัยและก็เรียนรู้นะคะ ถึงอดีตที่ผ่านมา ถ้าใครนะคะที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปนะคะ ตามพื้นดวงมันมีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามา ไพ่ใบนี้แม่มดน้อยจะเรียกว่า Lucky in Love นะคะ มีไพ่ตัวบุคคลเข้ามามากนะคะ ทั้งคนที่เกิดในราศีธาตุลม แล้วก็คือคนที่เกิดในราศีธาตุดินจะเด่นไปทางคนที่เกิดในราศีธาตุลม ก็คือราศีเมถุนนี่แหละ คนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้พบกับรักครั้งใหม่นะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ค่อนข้างมากนะคะ มีทั้งไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คือ Lucky in Love The Lover เข้ามานะคะ The Lover ก็คือ เสน่ห์มันจะดึงดูดนะคะ คนมากหน้าหลายตานะคะ เข้ามาในชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ บางคนอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้พบรักในที่ทำงาน เพราะมีไพ่สี่คทาเข้ามา หรืออาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคะ อยู่ในสายงานเดียวกัน หรือว่าอาจจะต้องเดินทางไปเพราะงานแล้วไปเจอกัน บางคนอาจจะมีโอกาสได้พบรักกับชาวต่างชาติ เพราะมีไพ่ The World เข้ามา ถ้าใครนะคะกำลังคบอยู่หรือว่าแชทอยู่นะคะกับคนต่างชาติ ลองเช็คโปรไฟล์เขาให้ดีๆ ว่าเขาใช่สแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ เพราะมันยังมีไพ่หมายเลข เก้าสิบ เข้ามาลักษณะของไพ่หมายเลข เก้าสิบ เนี่ย ถ้าเขาเป็นสแกมเมอร์นะคะ มันอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาแล้วก็ความเครียด ตามมาได้ในอนาคตนะคะ แต่ถ้าเช็คดูแล้วว่าเขาไม่ใช่สแกมเมอร์อย่างแน่นอนนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์น่ะ ก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะ มีทั้งคนที่เกิดในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ แต่จะเด่นไปนะคะ ทางคนที่เกิดในราศีเมถุน มันมีไพ่ True Love เข้ามานะคะ Romantic Feeling คนโสดบางคนนะอาจจะมีโอกาสได้พบรักแท้นะคะ ซึ่งคนคนนี้น่ะอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ถึงความรักนะคะ ที่โรแมนติก แล้วก็ลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่ง ลองสังเกตดีๆนะคะว่าเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุดินกับราศีธาตุลมหรือเปล่า แต่โดยรวมโดยทั่วไปนะคะ จะเด่นไปทางคนที่เกิดในราศีธาตุลม โดยเฉพาะราศีเมถุนนะคะ มันมีไพ่ Forgiving and Learning เข้ามาพร้อมกับไพ่หมายเลข เก้าสิบ นะคะ แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้านะคะ คนโสดบางคนนะคะ อาจจะยังมีความรู้สึกนะคะ ยังติดนะคะ อยู่กับอดีต ยังมีความรู้สึกนะคะ ยังติดอยู่กับประสบการณ์นะคะ ที่มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไพ่ Forgiving and Learning นะคะ พยายามจะสื่อบอกว่า ถ้าเราสามารถนะคะ ปลดปล่อยอดีตได้เร็วเท่าไหร่ เราเองก็จะสามารถนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เร็วเท่านั้น เราเรียนรู้นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมา เรียนรู้จากอดีต แต่เราเองไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขในอดีตได้นะคะ ไม่สามารถกลับไปแก้อะไรในอดีตได้อีกแล้วนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผ่านพ้นหมดแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นจังหวะที่ดีของคนโสดนะคะ ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ แม่มดน้อยมองว่าถ้าคนโสดนะคะ สามารถเปิดใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากอดีตได้ สิ่งนี้เองมันจะทำให้คนโสดนะคะ มีโอกาสได้พบรักแท้ แล้วก็ความรักที่ดีๆอีกครั้งหนึ่ง แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้คนที่เกิดในวันจันทร์ มีความสุขมากๆ มีความสุขนะคะ ในเดือนของความรัก ถ้าวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์นะคะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ